กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมอ่ะก็ สำหรับใครที่ตามออมสินสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับก็มาดูกันได้ รอบที่แล้วสิบหกมิถุนายนนะครับ มีทั้งออมสินแล้วก็ธกสธกสงวดที่แล้วเราเข้าเนาะเสียดายมันอ่า ธกสจะออกทุกวันที่สิบหกนะครับ หนึ่งวันที่หนึ่งไม่มีเนาะรอบที่แล้วเราเข้าสี่สามอยู่นะครับสำหรับธกสแล้วก็เข้าเด่น ห้า รอบที่แล้วหกไม่มีหกเจ็ดนะครับออกสองหนึ่งหนึ่งบนแล้วก็มาออกเจ็ดหกล่างนะครับนี่สองหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหกนะครับก็ เข้าที่สายเหนื่อยนะครับหก นะครับสายเหนื่อยเข้าหก ตัวเจาะพลาดแต้มเดียวนะครับ นะวันนั้นเจาะ วันนั้นเจาะหกแปด หกเก้านะครับ ตามนี้ ทีนี้มาดูออมสินหนึ่งกรกฎาคมเราจะเด่นอะไรนะครับสำหรับออมสิน ออมสินงวดนี้นะครับ เด่นไปที่ สี่ห้านะครับ ชุดเจาะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับออมสินก็ จะมีให้หกชุดนะครับสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง รอบที่แล้วก็หกชุดเหมือนกันนะครับเนาะ ทีนี้มาดูชุดสามตัวชุดสามตัวผมมองว่าเลข ผมมองเลขศูนย์นะ <laughs> เออนะ สามตัวนะครับก็จะเด่นไปที่ เก้าสี่ศูนย์ เก้าห้าศูนย์นะขอเจาะสองชุดนะครับสำหรับ สามตัวเนาะ ตัวเด่น ก็จะเป็น สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเก้านะครับสี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ อืมก็ประมาณนี้ครับ สี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์ วิ่งรูดสี่ กับห้านะครับเน้นสี่กับห้าก็แล้วกัน สามตัวเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็เก้าห้าศูนย์ ชอบศูนย์รอบที่แล้ว วิเบิ้ลมาสองงวดติดนะออมสิน รอบนั้นน่าจะออก แปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็มาเจ็ดหก สองหนึ่งหนึ่งเออจะเบิ้ลอีกหรือเปล่าบนบนนี่ชอบเบิ้ลเบิ้ลบนนี่จับยากนะส่วนมากจะออกล่างนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับออมสินงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผมให้ สี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์เป็นตัวเด่นนะครับสี่หนึ่งเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ ส่วนรัฐบาลไทยก็ลงให้เรียบร้อยเนาะ คิดว่า รัฐบาลไทยบนเด่นอะไรมากที่สุด บนน่าจะเด่นที่ สาม <laughs> เออนะ นะผมไล่ดูเมื่อวานนะเมื่อวานหลังจากที่ผมลงคลิปสรุปแล้วนะ คิดว่า สาม เฮ้ย ไม่ใช่สามสิล่างดิล่างอ่ะสามนะครับ มองดูแล้วสามน่าจะเด่นที่ล่าง เออสามอะไรสามเก้าก็จะกันให้กันไว้หน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูรัฐบาลไทยชุดสรุปนะผมอาจจะ คือไอชุดเน้นเมื่อวานนะแล้วรอรอดูลาวพัฒนาเอาเอาอีกทีหนึ่งผมจะวิเคราะห์ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ผมอาจจะวิเคราะห์เสริมพรุ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็คือเป็นเก็บตกเฉยๆนะเก็บตกเออเนี่ยสำหรับชุดล่างนะ ชุดล่างนะ ชุดล่างนะก็เสริมเสริมนิดนึงก็คือ รอดูว่าคืนนี้ มันจะเป็นยังไงลาวพัฒนานะ ผมอยากให้กันชุดสามเจ็ด สามสี่มากกว่าชุดนี้นะครับชุดกัน เนาะ มองแล้วห้ากับหกอาจจะอาจจะไม่มา อืมถ้ามาก็ชุดเดียวสามหกนะครับ สำหรับล่างนะ ถ้าชุดเดียวนะผมชอบสามหกนะนอกนั้นไม่ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ล่างนะถ้าไม่มาชุดเน้นหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้าเม็ดเดียวอ่ะสามเก้าจริงเพราะว่าสามมันเด่นนะครับล่าง เด่นล่างอ่ะผม เอ่อผมฟันตัวนี้ให้นะ นะผมว่าเลขสามมานะ น่าจะเป็นเลขสามอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย นะครับอันนี้เก็บตกให้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสิบผมเน้นที่สามผมว่าสามมาเพราะสูตรมันชนที่สามตัวเดียวด้วย สามน่าจะมาทีนี้ไอตัวกันน่ะ ก็ให้กันสามเจ็ด นะครับ สามเจ็ด สามสี่ด้วยนะครับเผื่อใครไม่กันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็สามหกอ่ะได้นะครับ สามหกนอกนั้นสองห้า สองหก สามห้าดูแล้วเหมือนมันเด่นสามจริงๆนะครับผมว่าสามผมน่าจะ ตัวกันเพิ่มขึ้นมาคือสามเจ็ด สามสี่นะครับ มากกว่าชุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองเจ็ด สองศูนย์อีกนะ เด่นสามกับเก้าเนี่ย คือทำเป็นเก้าสามก็จบเลยสองเก้าหนึ่งเก้าใครบอกสามดับผมว่าเหมือนจะไม่ดับผมได้เด่น <laughs> เออนะผมเด่นเด่นจริงๆนะครับสำหรับชุดมันวัดใจเม็ดเดียวผม สามเก้า ถ้าสามเก้าไม่มาผมก็มองไว้ที่สามเจ็ดกับสามสี่อาจจะเป็นไปได้เนี่ยตัวสามเจ็ดเนี่ย อืมล่างนะครับ นะดูอีกตัวหนึ่งอ่ะมัน ผมมองดูอีกตัวหนึ่งถ้าไม่ใช่เก้ามันจะเป็นตัวไหนได้เพราะว่าเด่นวันอังคารนะ มันจะต้องเป็นเก้าที่เด่นที่สุดถ้าประกบกับสามตัวเด่นตอนนี้นะครับผมมองที่สาม ตัวเด่นเนาะก็เม็ดเดียวสามเก้าก็ตามนี้ครับ ก็ให้กันสามเจ็ด สามสี่ไว้หน่อยเนาะก็จะเน้นนะตอนนี้ผมก็ให้ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เนี่ยห้าชุดเนี่ยเน้นเลยหนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด สาม สี่นะครับ นะเน้นที่สามเป็นหลักนะสาม สามเป็นหลัก เออ แล้วก็จับ สาม สามกับเก้า เน้นสุด สาม ถ้าถ้าหกมาผมมองที่แค่สามหกตัวเดียวนะครับจริงผมมองสามหก เออ หรือใครจะมองหกอื่นไม่ว่ากัน แต่ผมมองสามหก เออเม็ดเดียว ถ้ามานะแต่ถ้าดับเอาอยู่ห้ากับหกไม่มาก็จะเป็นเนี่ยสามผมนี่ตรงเนี้ยแหละ อยู่ในชุดเนี่ยแหละครับ นี่นะเสริมเสริมล่างนะครับส่วนบนคิดว่าน่าจะตัวที่ผมเจาะโอเคแล้วล่ะ นะชุดวัดใจผมก็ เก้าศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์สองเม็ดเดียวนั่นแหละ ก็ถือว่า มองดูแล้วก็เข้าตากรรมการอยู่นะครับเก้าศูนย์สอง <laughs> เออนะนะไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรละรอดูลาวพัฒนาอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน อาจจะเป็นไปได้นะครับ เก้าศูนย์สอง เก้าสี่สอง เก้าศูนย์ห้าประมาณนี้ โอเคสำหรับนี้นะครับ เน้นย้ำลาวเออเน้นย้ำล่างนะชอบสาม เออ แล้วก็มาออมสินนะครับออมสินก็ ขอให้ปังนะครับสายเหนื่อยรอบที่แล้วเรารอดนะรอบนี้ก็ขอให้เจาะผ่านนะคิดว่าน่าจะเป็น ตัวนี้แหละ มันอาจจะใกล้เคียงกับชุดไทยบนอะไรประมาณนี้มีเก้าหรือเปล่าหรือมีศูนย์หรือเปล่าเนี่ยผมมอง ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงกันสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้าเนี่ย คือรัฐบาลถ้ามันมาประมาณนี้แต่ถ้าออมสินมาประมาณนี้รัฐบาลไทยก็ใกล้เคียงนี่แหละไม่ไม่หนีกันเยอะนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้นะครับผมออมสิน โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ